สวัสดีค่ะแม่สะใภ้อีสานจ้ามื้อนี้แม่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินหมูกระทะไอ้ไทยในเกาหลีเนาะจ้า ออเดิร์ฟจ้าเป็นคลิปสั้นๆจ้ามากินหมูกระทะนำกัน
ถ้ามากินข้าว
ยั่วๆจ้า
เอาลวกความบ้าเอาใส่ลวกความบ้า
บ่บ่บ่หมูห้ามลวก
บอบอบอ
หมูลวกบ่แซ่บ
ลวกแล้วกินน้ำ ว้าเสียงก่อนเตี้ยเสียงแล้ว
กินหมูดิบไม่มีพยาธิครับ กินตก ร้านนี้เลย ร้านนี้สองเลย
นำมา
ร้านนี้เกาหลี
ในนี้ ในนี้สวีเดนสิ
อืม ไม่ ไม่มีเกาหลีจ้ะ
ก็เห็นเรากินย้ำไหนอยากกินน้ำเล้า
อืมแต่แสบค่ะ นะสีงามงาม ยั่วๆอีกแล้วจ้าโดนๆกินเถื่อ
ใครว่ามีโอกาสได้ลงหรอก
จะเอาลงที่นาลงน้ำไหม
น้ำมันไหลบอยมันจะเป็น
เพื่อกับไทยทอดสดด้วย
มันจะไข่เอาเก็บไว้ดอก มันเป็นอะไร เนื้อมันคือต้มยำกุ้งหรอไหม
อืม
ยังไงมันก็คน
สีคือต้มยำกุ้งแล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหนแล้วไม่ได้กินหรอก กิน กินอิ่มเราออกไปสูบยาแล้วเขาไม่อีกเขา
อืม맛있다
อืม
นี่
เมย์เมย์
감사합니다
กินเสร็จ เดียงท้องมูยังอีก โอ้ย ไปขาด
ไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนกัน ถ่ายคลิปหรือถ่ายที่ไหน
กินแบบเย็นนี้
อืม
อืม
นะ
다음에 일로 와.